บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด คนผ่าน ห้า ข้อนี้ครบ ได้เงิน สี่ร้อยสิบห้า บาทสูงสุด ดูเลยคุณได้เงินไหม สำหรับคนที่คุณดูคลิปนี้อยู่นะครับ ในตอนนี้เนี่ยคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ คุณผ่าน ห้า ข้อนี้ครบ คุณได้รับ สี่ร้อยสิบห้า บาทครับ บอกเลยว่ามีวิธีการที่จะทำให้คุณได้ครับ หากคุณไม่เคยได้ สี่ร้อยสิบห้า บาทมาเลยนะครับ ตลอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเนี่ย ไม่แน่ครับ ใน สิบแปด กันยายนนี้จะเป็นของคุณ สี่ร้อยสิบห้า บาทนี้ เพียงคุณมี ห้า ข้อนี้ให้ครบครับ มาเริ่มต้นกันเลยสำหรับข้อที่หนึ่ง ข้อแรกครับ คุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ในที่นี้เนี่ยคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่คุณไปลงทะเบียนกันนั่นแหละ แต่ละคนครับที่ไปลงทะเบียนกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันในเดือนกันยายนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนครับ คุณได้ใช้สิทธิ์มาตั้งแต่หนึ่งกันยายนแล้วนะครับ เงินคุณเข้าตามปกติ ตั้งแต่หนึ่งกันยายนแล้วครับ เมื่อเงินคุณเข้าแล้วเนี่ย ก็แสดงว่าคุณเนี่ยได้ทำการลงทะเบียน ผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่าน ยืนยันตนผ่านเรียบร้อยครับ ก็คือครบทั้งองค์ประกอบทุกอย่างสำหรับ การได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ถ้าแบบนี้ข้อที่หนึ่งคุณก็ผ่านสบายๆเลยครับ อ่า ต่อไปครับ เราไปต่อในส่วนของข้อที่สองครับ ข้อที่สองครับ คือการ ลงทะเบียนในส่วนของค่าไฟฟ้า ฟรีนะครับ ค่าไฟฟรี ซึ่งเงินตรงนี้ส่วนหนึ่งครับ มีค่าไฟที่คุณได้รับ แน่ๆครับ ก็คือค่าไฟ โดยคุณต้องทำการลงทะเบียนครับ เพื่อรับค่าไฟฟรี อยู่ๆแล้วเนี่ย คนที่มีบัตรสวัสดิการรัฐทุกคนเนี่ยจะได้ค่าไฟฟรี มันไม่ใช่นะครับ คุณจะต้องไปลงทะเบียนด้วย ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณครับ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะรับค่าไฟฟรีตรงนี้ คุณต้องไปลงทะเบียน วิธีการลงทะเบียนถ้าอยากรู้ครับ พิมพ์บอกมา ผมจะได้ส่งวิธีการไปให้คุณครับ เพราะว่าจริงๆเข้าไปหาในช่องก็ได้นะ กดชื่อช่องแล้วก็เข้าไปเลื่อนหาดูแต่คลิปมันเยอะนะ อาจจะหาไม่เจอได้นะเนี่ย พิมพ์บอกมาก็ได้ ผมจะได้ส่ง วิธีการไปให้ แล้วพอวิธีการมาแล้วเนี่ย คุณก็ค่อยไปดูในคลิปเหล่านั้นนะครับ เมื่อคุณดูคลิปเหล่านั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เป็นอัน จบนะครับ คุณก็จะสามารถ ได้สิทธิ์ค่าไฟฟรี และค่าไฟฟรีตรงนี้คุณต้องเข้าใจครับว่ารัฐเนี่ยจะมอบให้คุณ สามร้อยสิบห้า บาท คือจำนวนที่คุณได้สูงสุด แต่มีข้อแม้ครับว่าคุณต้องใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะ กรณีที่คุณใช้ไฟเป็น สามร้อยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หรืออะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะเป็น สี่ร้อย บาท หรือ ห้าร้อย บาท แบบนี้ครับคุณจะไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีแล้วก็ตาม มันเป็นเงื่อนไขที่เขากำหนดเอาไว้ครับ เพื่อที่จะกำหนดงบประมาณให้เพียงพอต่อกับทุกครัวเรือนในประเทศไทยที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็เลยต้องออกแบบเป็นแบบนี้ แล้วเนี่ยอาจจะฟังดูว่า มันโอ้อย่างนี้ใช้ไฟบางคนเนี่ยบางทีใช้เกิน ถ้าใช้เกินก็จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้ อันนี้คุณต้องเข้าใจความจริงที่รัฐเนี่ยเขาทำมาแบบนี้ นะครับ นะสำคัญมากๆนะโอเคแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าก็จะได้ใช้สามร้อยสิบห้าบาทฟรีนะครับก็คือค่าไฟ ทำไมผมต้องใช้วันที่สิบแปดกันยายนใช่ไหมครับสิบแปดเนี่ยคือวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกบางคนอาจจะออกสิบเจ็ดบางคนอาจจะออกสิบเก้าบางคนก็ออกสิบแปดซึ่งเมื่อวันที่ค่าน้ำค่าไฟคุณออกครับไม่ว่าจะเป็นสิบเจ็ด สิบแปดหรือว่าสิบเก้าวันใดก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อค่าไฟออกแล้วค่าไฟไม่ถึงสามร้อยสิบห้าคุณก็ได้ ฟรีคือไม่ต้องจ่าย บิลนั้นเนี่ยก็จะขึ้นเป็นศูนย์คุณไม่ต้องจ่ายเลย ก็เหมือนกับว่าคุณได้รับเงินสามร้อยสิบห้าบาทนั่นแหละครับอันนี้คือเหตุผลนะที่ทำไมผมต้องบอกต้นคลิปว่าได้เงินสี่ร้อยสิบห้าบาทนะครับอ่านี่สามร้อยสิบห้าบาทข้อสอง ข้อที่สามครับคุณต้องได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีและสำเร็จ ค่าน้ำก็เหมือนกับค่าไฟครับอยู่ๆเฉยๆเนี่ย จะได้เลยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็คือคุณจะต้องไปลงทะเบียนเหมือนกันซึ่งแนะนำว่าถ้าหากคุณไปลงทะเบียนค่าไฟแล้วก็แวะไปลงทะเบียนค่าน้ำด้วย มันจะต้องลงทะเบียนให้ทั้งสองอย่างไปเลยนะครับ โอเค นะ ถ้าคุณลงทะเบียนเสร็จสิ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ รับไปเลยครับแต่ค่าน้ำต้องบอกก่อนครับว่าจะไม่ได้เท่าค่าไฟครับค่าน้ำจะได้หนึ่งร้อยบาทแต่เงื่อนไขยังเหมือนเดิมคือใช้น้ำต้องไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท เมื่อคุณใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทครับคุณจะได้ส่วนลด ใช้คำว่าส่วนลดครับหนึ่งร้อยบาทแต่หากคุณใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทคุณได้ใช้น้ำฟรีไปเลยคือไม่ต้องจ่าย เพราะว่าเขาให้หนึ่งร้อยไงคุณต้องเข้าใจ นะครับงั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณใช้สมมติใช้เจ็ดสิบบาทก็ ฟรีครับเจ็ดสิบบาทไม่ต้องจ่ายแต่หากคุณใช้สามร้อยคุณจ่ายเพียงแค่สองร้อยรัฐสนับสนุนจ่ายให้คุณหนึ่งร้อยบาท นั่นเองครับก็เหมือนกับคุณได้เงินหนึ่งร้อยบาทเพราะคุณไม่ต้องควักเงินจ่าย หนึ่งร้อยบาท นะครับดังนั้นเนี่ยสามร้อยสิบห้าบาทบวกหนึ่งร้อยบาทเป็นสี่ร้อยสิบห้าบาทเห็นไหมผมทั้งคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง ไม่ได้มีการ มั่วแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างในช่องนี้คือข่าวจริงทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเนี่ย คุณติดตามตรงนี้มาถูกทางแล้วครับ นี่ข้อที่สาม แต่ยังไม่หมดคุณต้องผ่านอีกสองข้อให้ครบครับข้อที่สี่ครับอ่าอันนี้ผมได้บอก ปะปายไปแล้วนะครับในข้อที่ผ่านมาก็คือคุณต้องใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือน ใช้ไฟฟรีไปเลย นี่คือข้อที่สี่ นะอย่างที่ผมบอกไปแล้วแหละ ข้อที่ห้า ใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทอย่างที่ผมบอกใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทใช้น้ำฟรีอ่าสี่ห้านี่บอกปะปะปายไปแล้วพอนั้นนั้นเนี่ยผมไม่ได้เจาะลึกตรงส่วนนี้นะก็ทั้งหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมคุณจะสังเกตได้ว่ามีห้าข้อนี้ครบทุกข้อ คุณก็จะได้ทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมไม่ได้บอกเลย สามร้อยสิบห้าบาท บวกหนึ่งร้อย เท่ากับ สี่ร้อยสิบห้า บาทแต่จะได้เป็นสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟจะไม่ได้เป็นเงินสดนะครับ แต่การจะได้นั้นคุณต้องไปลงทะเบียนรับค่าน้ำค่าไฟ ฟรีด้วยอยู่แล้วจะได้เนี่ยไม่มีทางต้องไปลงทะเบียนถึงจะได้ครับ อ่าตรงนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากคุณยังไม่เคยได้มาก่อนเลยนะแล้วมาดูคลิปนี้ยังมีเวลาครับรีบไปลงทะเบียนอาจจะทันในเดือนนี้ถ้าไม่ทันเดือนนี้ก็ได้เดือนถัดไปได้ แนะนำว่าให้รีบ ไปลงทะเบียนอย่างเร็วที่สุด ตรงนี้สำคัญมากๆครับ แล้วเมื่อคุณไปตามนี้ครับก็อย่างที่ผมได้บอกเลยครับคุณจะได้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนะครับ คืออันนี้เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลของวงเงิน e-money อันนี้คือรูปแบบเก่านะรูปแบบนี้ตอนนี้ไม่มีแบบนั้นแล้วรูปนี้รูปแบบนี้คือบิลค่าน้ำค่าไฟออกนะครับก็จะเป็น ตามเงื่อนไขเลยนะครับบิลค่าน้ำค่าไฟออกปุ๊บใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าก็จะได้ใช้ไฟฟรีใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยใช้ใช้น้ำฟรีอย่างที่ผมบอกไป วันที่ค่าน้ำค่าไฟออกวันที่สิบแปดหรือสิบเก้าหรือที่ สิบเจ็ดนะครับเมื่อค่าไฟออกแล้วเป็นไปตามเกณฑ์นี้ก็รับ ไปเลยสูงสุดคือสี่ร้อยสิบห้าบาทนะครับโอเค ตัวอย่างจะให้คุณเข้าใจง่ายๆเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทใช้ไฟฟรีใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทไม่ได้รับความช่วยเหลือ ใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาท ใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยบาทใช้น้ำฟรีใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทไม่ได้รับความช่วยเหลือ โอเคนะอันนี้เนี่ยคือการขยี้ให้เห็นภาพชัดครับ โอเคครับนี่ก็คือข้อมูลที่ต้องมาฝากทุกท่านแบบด่วนเลยนะส่วนข้อมูลของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหากคุณไม่มั่นใจว่าในเดือนต่อไปก็คือเดือนตุลาคมเนี่ยคุณยังจะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อหรือเปล่าครับผมมีทำคลิปอธิบายไว้อยู่ครับว่าใครจะสามารถที่จะไปต่อได้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งตุลาคมจะเป็นคุณหรือเปล่า ก็ให้ดูได้ต่อเลยหลังวิดีโอนี้ครับเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆส่วนคุณต้องการจะลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟ ก็พิมพ์บอกมานะว่าต้องการลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟฟรีแล้วผมจะส่ง วิธีการไปให้แล้วคุณไปลงทะเบียนตามคลิปนั้นครับสงสัยอะไรก็พิมพ์ในคลิปนั้นเลยนะลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟฟรีผมจะได้ไปเข้าไปตอบ คุณได้ถูกนะว่าคุณติดปัญหาในส่วนตรงไหนครับผมพร้อมเต็มใจช่วยคุณอย่างเต็มที่ครับเพื่อให้คุณเนี่ย นะ ได้รับในตรงนี้อย่าง เต็มๆนะครับไม่พลาดง่ายๆครับ โอเคนี่ก็คือข้อมูลที่ฝากกับทุกท่านล่าสุดครับ ขอบคุณท่านที่ตามรับชม